ขอบอกว่าไก่ย่างที่นี่ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าหนังเนี่ยหอมมาก มันจะมีความหอมแบบหอมของไก่อะค่ะ ต้องลองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาออกนอกสถานที่อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เราพามาแถวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ก็คือเป็นทางเข้าวัดไร่ขิงนะคะ ทางนี้เนี่ยจะมีร้านส้มตำอร่อยมากๆอยู่เจ้าหนึ่ง เข้ามาก็ไม่ไกลนะคะ จากปากทางเพชรเกษมเข้ามาประมาณ สามร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ ชื่อร้านว่าสมนึกไก่ย่าง ร้านนี้ก็ทั้งส้มตำปู ลาบ หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ อาหารอีสานอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าร้านนี้จะเด็ดแล้วก็แจ่มแจ๋วยังไงไปกันเลยค่ะ ปูปลาร้าจ้า อืม ส่วนอันนี้เป็นตำปูจ้า แล้วถัดมาก็จะเป็นลาบปลาหมึกนะคะ ตำข้าวโพดคอหมูย่าง ขอบอกว่าไก่ย่างที่นี่ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าหนังเนี่ยหอมมาก มันจะมีความหอมแบบหอมของไก่อะค่ะ ต้องลองค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้มยำไก่บ้านมะขามอ่อนค่ะ
อันนี้มะขาม
นี่เห็นใบมะขามป่ะ แล้วก็ไก่บ้าน ไก่บ้านก็จะก็จะเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ แล้วเนื้อก็จะไม่ยุ่ย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็พากินร้านสมนึกไก่ย่างบริเวณวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ร้านนี้อร่อยจริงๆต้องมาลองค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย